ทำไมผมถึงเลือกธุรกิจสร้างบ้านขายนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะคำถามนี้นะครับ ก็ เป็นคำถามที่ดีนะ <laughs> นะครับก็ยังงงๆอยู่นะครับ จริงๆแล้วผมก็ทำมาหลายอย่างนะผมก็ไม่ได้คนมีเงินอะไรนะครับ ก็เรียนก็จบไม่ได้สูงนะครับม.6 กศน.นะครับ แล้วก็ทำงานตั้งแต่เด็กๆนะครับ ตั้งแต่อายุ17นะครับทำงานก่อสร้างก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กผสมปูนมาปี2ปี แล้วก็ออกมาก็มาทำเซเว่นทำโรงงานนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มขายของออนไลน์ เริ่มมีเงินหน่อย เริ่มมีอะไรหน่อยนะครับ ก็เปิดร้านพ่นกันสนิม3สาขาก็ไม่ ได้กำไรเยอะอะไรนะครับ เดือนหนึ่งก็พ่นกันสนิมก็กำไรเดือนหนึ่งก็ 3-4 หมื่นนะครับ <laughs> ต่อละสาขาจริงๆไม่ถึงด้วยนะครับ แล้วก็ขายของออนไลน์ก็ได้เดือนละประมาณแสนกว่าบาทอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้รายได้เยอะอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเราก็คิดหาวิธี หาเงินไปเรื่อยๆของเราอะนะครับ ก็ได้มา เห็นการสร้างบ้านขายได้ดูได้ศึกษาใน YouTube ว่าเฮ้ยมันทำได้นะ เรามีเงินประมาณนี้ก็ทำได้นะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าการสร้างบ้านขายเนี่ยโหต้องมีเป็นร้อยหลังเป็น10หลังเป็น30 40หลังนะครับ ต้องใช้เงินแบบ10ล้าน20ล้าน30ล้าน เมื่อก่อนเราก็เคยคิดนะ เราก็เห็นแล้วเราจริงๆเราก็สนใจแหละ แต่ว่าเราก็คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ มันต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆได้มาศึกษาได้มา อะไรจริงๆจังๆก็รู้ว่าเฮ้ย สร้างบ้านขายมันไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นนี่หว่านะครับ ที่ดินเราก็ไม่ต้องซื้อก่อนนี่หว่านะครับ เรามัดจำเขาแล้วก็สร้างแล้วก็ขายแล้วก็ให้ค่าที่ดินเขาก็ได้นี่หว่านะครับ แล้วเราก็ถ้าไม่มีทุนเราก็สามารถใช้เครดิตลูกค้าสร้างบ้านได้นี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราก็เก็บส่วนต่าง เริ่มศึกษาก็เริ่มรู้นะครับว่าเฮ้ย ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะนะหลักหมื่นก็ทำได้หลักแสนหลักล้านก็ทำได้นะครับ เราก็ค่อยๆเริ่มทำ ค่อยๆเริ่มลงโอ้ยกว่าจะเริ่มก็นานเหมือนกันนะครับ ในใจตอนเริ่มตอนแรกก็ในใจคิดอยากทำนะครับ คิดว่าเฮ้ยมันเป็น ธุรกิจที่แม่งได้เงินเยอะนะกำไรอะ <laughs> กำไรหลังหนึ่งแม่ง 4-5 แสนนะครับทำอะไรได้กำไรหลังหนึ่ง 4-5 แสนนะครับ ใช้เวลาสร้างประมาณ 3-4 เดือนเราได้กำไร 4-5 แสนอันนี้คือหลังเดียวนะ ถ้าเราสร้างพร้อมกัน 4-5 หลังนะครับ 4-5 หลังก็ใช้เวลานี่แหละ 4-5 เดือนนะครับ ถ้าเรามีทุนนะ <laughs> ถ้าเรามีทุนพอนะ 4-5 เดือนก็สร้างได้ 4-5 หลังเราขายเนี่ยโห 4-5 หลัง หลังละ 4-5 แสนนะครับ ได้แบบ2 ล้านอะไรเงี้ย หรือไม่ เราพนักงานเงินเดือน 2-3 หมื่นนะครับ ปีหนึ่งนะพอจะได้ 300,000 400,000เนี่ยทำงานเป็นปีนะ แต่ถ้าเราสร้างบ้านขายหลังหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้กำไร 400,000เนี่ย ใช้เวลา 3-4 เดือนเนี่ยโอ้โห มันคนละเรื่องเลยนะครับ ก็คิด มันเป็นธุรกิจที่น่าทำนะ <laughs> ผมก็คิดนะแล้วก็เหมือนกับสมมุติเราซื้อรถคันหนึ่งก็ได้ซื้อรถซิตี้อ่ะสมมติซื้อรถซิตี้คันหนึ่งเนี่ย มือหนึ่งเนี่ย เราก็คิดว่าเฮ้ยเจ้าของโชว์รูมแม่งได้กำไรเท่าไหร่วะเนี่ยซื้อรถคันเนี่ยผมเอาเต็มที่อ่ะไม่รู้นะเดาเอาสักแสนสองแสนได้ไหมนะครับ โหแต่ว่าต้องมีโชว์รูมต้องก่อสร้างโชว์รูมแบบมีทุนเป็น10ล้าน100ล้านนะถึงจะมีโชว์รูมได้ แล้วมาขายรถได้กำไรหลักอ่ะคันละแสนสองแสน แต่เราเนี่ยสร้างบ้านขายหลังหนึ่งเนี่ยแม่งได้กำไร 4-5 แสนเลยนะซื้อรถซิตี้ได้คันเนี่ยนะอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เฮ้ยเป็นธุรกิจที่แม่งน่าสนใจเว้ย <laughs> นะครับน่าสนใจ แล้วเราก็เริ่มศึกษาแล้วก็ค่อยๆลงมือทำความกลัวมันมีแน่นอนครับกลัวอะไรกลัวขายไม่ได้นะครับ สร้างมาแล้วขายไม่ได้ทำยังไงนะครับก็คิดอยู่ตลอดแหละแรกๆนะครับ คิดอยู่ตลอดแหละเราก็พยายาม ดูพยายามอะไรนะครับ เราก็คิดตอนสุดท้ายเลยถ้าขายไม่ได้จริงๆก็ ไม่เป็นไรนะครับขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรยังไงมันก็เป็นทรัพย์สินของเราอยู่เองแม่งเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับตอนที่คิดจะเริ่มหลังแรกนะ แล้วข้อดีแบบผมว่ามีหลายข้อนะครับแล้วมันเป็นการสร้างชื่อเสียงเราอีกด้วยนะครับ มันเป็นธุรกิจที่แบบส่งต่อได้ยันรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับถ้าเราสร้างชื่อหมู่บ้านไว้สร้างชื่ออะไรไว้เนี่ยเราไม่ต้องทำเยอะนะครับเริ่มทีละหลังสองหลังเนี่ยนะครับ ค่อยๆโตค่อยๆโตไปนะครับ เราก็จะมีแบรนด์มีชื่อติดตัวเราทำดีทำอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เป็นธุรกิจที่ส่งต่อกันได้นะครับ ผมว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างโอเคนะอยากให้เพื่อนๆลองศึกษานะครับ ผมว่าเป็นธุรกิจที่ ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะเท่าไหร่นะครับแต่แรกๆใช้เยอะนะ <laughs> เนี่ยวันๆก็ผมก็มานั่งงานตอนเย็นนะแล้วก็ ไม่ได้อะไรมากนะครับสั่งของก็โทรสั่งเอา นะครับไม่ได้มาดูอะไรมากนะโทรสั่งเขาก็มาส่งอะไรเงี้ยช่างก็ทำงานทำตามหน้าที่ของเขาไปเราไม่ต้องมานั่งจี้นั่งคุมงานกลัว ช่างอู้ช่างอะไรเปล่าไม่อะเขาเมา <laughs> เขาไม่อู้หรอก <laughs> ช่างเชิงทุกช่างอ่ะไม่ต้องมานั่งจี้นั่งอะไรเขาเมาดีกว่าไปนั่งมีลูกน้องอ่ะ เฮ้ยเราไม่อยู่เขาก็นั่งอู้ทำงานไม่ทำแหละอะไรเงี้ยนะครับ เป็นธุรกิจที่เราลงทุน1 ล้านแล้วเราได้ทุนทั้งกำไรกลับมาเลยนะครับ สมมตินะ จะมีธุรกิจแบบนี้ผมว่ามีน้อยนะสมมุติถ้าลงทุนทำร้านอะไรสักร้านหนึ่งนะครับ เราก็ต้องรอเก็บกินกว่าจะได้ทุนคืนอะไรเงี้ยก็นานอะไรเงี้ยแต่ ธุรกิจสร้างบ้านขายเนี่ย ลงปุ๊บถ้าวันได้โอนนะโอ้โหเป็นวันที่ดีใจมากเลย ได้จับเงินแบบ2 ล้าน2 ล้านกว่าโอ้โหเหมือนถูกหวยรางวัลที่1นะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ผมตั้งแต่ขายของขายอะไรมาก็ชอบนะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างว่าง <laughs> ค่อนข้างว่างแล้วก็ทำควบคู่กันได้หลายอย่างนะครับทำอาชีพทำงานประจำก็ทำได้อย่างเงี้ยทำธุรกิจส่วนตัวก็ทำได้ผมก็ ยุ่งกับธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันนะก็เย็นๆถึงจะมาหน้างานนะครับ ก็โอเคนะครับประมาณนี้ข้อดีของมันนะครับที่ผมเลือกไม่ใช่เลือกหรอกจริงๆอยากทำนะครับอยากลองอะไรเงี้ยนะครับแล้วพอเราได้เริ่มลองได้เริ่มลองทำได้เริ่มอะไรเงี้ย เราก็เห็นข้อดีของมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยิ่งได้โอนบ้านเนี่ยโอ้โห ดีใจมาก <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น 4 แล้วนะครับเรียนวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับก็เรียน 5 วันนะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับเป็นการสอนสดนะครับเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะครับใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับเรียน วันที่ 6 นะครับเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับก็เป็นเวลา 5 วันนะครับก็สอนทุกเทคนิคนะครับสอนตั้งแต่เริ่มหาที่ดินนะครับคำนวณราคาต้นทุนต่างๆแล้วก็วิธีการขายวิธีการสร้างนะครับ ก็สอนตั้งแต่เริ่มหาที่ดินยันขายได้นะครับแล้วเราก็เป็นที่ปรึกษากันตลอดชีวิตนะครับมีอะไรโทรมาสอบถามกันโดยตรงเลยแหละผมคุยเองนะครับไลน์ถามโทรถามได้เลยนะ